จันเจ้าแอบซุ่มดูตลาดมืดจากเงามืด เฝ้ามองพ่อค้าชั่วร้ายที่กำลังดื่มฉลองกับของมีค่าที่ปล้นมาจากชาวบ้าน ในมือเขาถือกล้องส่องทางไกลขนาดจิ๋วสำหรับใช้สอดแนมเหล่าพ่อค้าตลาดมืด เสียงหัวเราะของพ่อค้าพร้อมกับกลิ่นอาหารหอมหวานทำให้หัวใจเขาเต้นแรง
จันเจ้าเคลื่อนไหวเหมือนเงา มุดผ่านตรอกแคบที่คุ้นเคย เสียงฝีเท้าเบาเหมือนแมว ทำให้ไม่มีใครสังเกตว่า เขามาถึงแล้ว เขาตั้งมั่นกับตัวเองในใจว่า คืนนี้ชาวบ้านต้องได้ของพวกเขาคืน
เมื่อพ้นตรอกมืดมาได้แล้ว เขาหยุดพักและหลับตาลง ทันใดนั้น ท่ามกลางความเงียบ ปรากฏร่างหญิงชรา และมีเสียงกระซิบของหญิงชราดังขึ้นว่า จงระวัง อย่าหลงกลเงามืด